เป็นไงบ้างอะ
ฉันว่า ดีกว่ารอบที่แล้วอีกนะ
แกว่า จะผ่านไหมวะสอบพรุ่งนี้แล้วอะ
โอ้ย ไม่ผ่านก็แย่แล้ว เทพขนาดนี้
แหมแกก็เวอร์เกินไป
ก็เพื่อนเก่งอ่ะ
หล่ะ
นี่ นาย นี่นาย ช่วยดูให้เราหน่อยสิ
เดี๋ยวไปก่อนนะ พอดี ซื้อต้นไม้มา อยู่ที่รถ หาที่ปลูกก่อน
ไอ้เท้าโตเอ้ย
ช่วยไหม
ไม่เป็นไร